ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ รวมทั้งหมด สาม รุ่น ประกอบไปด้วย Giorno Plus สีใหม่ Forza สามร้อยห้าสิบ Special Edition และ Wave หนึ่งสองห้า ไอ ซึ่งขณะนี้มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่า มันจะถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้อนหลังกลับไปในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวฟ หนึ่งสองห้า ไอ ได้รับการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน และเครื่องยนต์มีการปรับขนาดช่วงชักใหม่ นับถึงวันนี้เป็นเวลาเกือบจะ สาม ปี ยังไม่ถึงเวลาของการปรับโฉมใหม่แต่อย่างใด มีความเป็นไปได้สูงครับว่าเวฟ หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นใหม่จะมีการปรับระบบเบรกให้สอดรับกับกฎหมายใหม่ ที่จะมีการบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป รถมอเตอร์ไซค์ที่มีขนาดเครื่องยนต์ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี จะต้องมีระบบเบรก CBS หรือ ABS เพราะฉะนั้นเวฟ หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นใหม่จะต้องมีเบรก CBS เป็นรุ่น standard เพราะถ้าไม่มีมันจะไม่สามารถขายได้ในปีหน้า ซึ่งเบรก CBS นั้นก็หมายถึง Combined Brake System ระบบกระจายแรงเบรกหน้าหลัง ที่จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การติดตั้งเบรก CBS นั้นก็ไม่ถึงกับสร้างความแปลกประหลาดใจให้กับวงการมอเตอร์ไซค์สักเท่าไหร่นัก ผมอยากเห็น Honda ติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส ให้กับเวฟ หนึ่งสองห้า ไอ เพื่อเพิ่มมูลค่า เพิ่มความพรีเมียม และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานที่มากขึ้น อาจเป็นไปได้ยาก แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ หรือแม้แต่กุญแจแบบ Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะ รถครอบครัวพรีเมียมอย่าง ซี หนึ่งสองห้า ก็ใช้มายาวนานหลายปี ถ้าวันนี้เวฟ หนึ่งสองห้า ไอ จะมีกุญแจ Smart Key บ้าง จะช่วยเพิ่มความพรีเมียม เพิ่มความน่าสนใจที่มากขึ้น และอีกจุดหนึ่งที่หลายคนอยากได้มากก็คือ ดิสเบรกหลัง ซึ่งถ้ามีทั้ง สาม อย่างนี้ จะเป็นการจัดเต็มให้กับเวฟ หนึ่งสองห้า ไอ ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน มาดูกันครับว่าวันที่ แปด สิงหาคมนี้ เวฟ หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นใหม่ จะมี เอ บี เอส กุญแจ Smart Key หรือดิสเบรกหลัง เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ
ดีไซน์ใหม่สะกดทุกสายตา